สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูมาริยะเบลลาเซงนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาทำความเข้าใจก่อนเกี่ยวกับการเรียนการสอนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วิชานี้นะคะจะเป็นวิชาใหม่สำหรับเด็กๆนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สาระนะคะ สาระที่ 1 เราเรียกว่าศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 2 ก็คือหน้าที่พลเมือง สาระที่ 3 ก็คือเศรษฐศาสตร์ สาระที่ 4 ก็คือประวัติศาสตร์ สาระที่ 5 ก็คือภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งคุณครูได้แบ่งการสอนดังนี้นะคะ คุณครูมีทั้งหมดอยู่ 3 คนนะคะ ก็คือคุณครูมาริยาเบลลาเซง พี่อาลีฟนะคะ แล้วก็คุณครูป้าหญิงนะคะ ทีนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมคุณครูมาริยาจะสอนกับคุณครูพี่อาลีฟส่วน วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยคุณครูป้าหญิงจะสอนนะคะ ทีนี้การเรียนการสอนของเรานะคะ แบ่งเป็น 2 ภาคเรียนใช่ไหมคะ ภาคเรียนที่ 1 นี้ เราจะเรียนอยู่ 2 หน่วยเท่านั้นก็คือหน่วยที่ 1 กับหน่วยที่ 2 นะคะ ก็คือศาสนาและวัฒนธรรมกับหน้าที่พลเมืองนะคะ ส่วนพอมาภาคเรียนที่ 2 นี้ เราจะมาเรียนใน สาระที่ 3 ก็คือเศรษฐศาสตร์กับภูมิศาสตร์นะคะ ส่วนวิชาประวัติศาสตร์นั้นก็ได้แยกออกไปสัปดาห์ก่อนนะคะครูพี่อาลิฟได้ สอนเกี่ยวกับ ศาสนาของเรานะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องที่ 2 ในเรื่องศาสนาของเรานะคะ ก็คือเรื่อง แบบอย่างที่ดีของศาสนาพุทธนะคะ ที่ น่าศึกษานะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะครูจะยกตัวอย่างนะคะ4ท่านนะคะ4เรื่อง เรื่องราวรายละเอียดต่างๆนั้นนะคะ เด็กๆก็เปิดหนังสือเล่มนี้นะคะ เปิดไปด้วยกับคุณครูนะคะ ในหน้า 7 นะคะ เราก็จะได้เห็นเรื่องราว เด็กๆก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เรื่องที่ 1 นี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องสามเณรบัณฑิต แบบอย่างก็คือสามเณรนี้เป็นคนช่างสังเกตนะคะเขาบอกว่าคนที่ช่างสังเกตเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จนะคะ นั่นคือบุคคลที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ก็คือวนุปกชาดกนะคะ เป็นเรื่องราวทางศาสนานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อค้าเกวียนหลงทางในดินแดนที่แห้งแล้งเป็นตัวอย่างที่มีความพยายามทำให้ชีวิตนี้รอดมานะคะอันที่สองนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีความพยายามให้รอดพ้นจากอันตรายนะคะ พอมาเรื่องที่สามนะคะก็คือแบบอย่างที่ดีสำคัญเลยนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรก็คือรัชกาลที่9นะคะพระองค์เนี่ยเป็นแบบอย่างในการทำความดีนะคะมีอะไรบ้างก็คือด้านศาสนา ได้ทรงบำเพ็ญพระกุศลในวันสำคัญทางศาสนานะคะนี่คือแค่ยกตัวอย่างนะคะที่จริงมีมากกว่านี้นะคะที่สองคือด้านความกตัญญูพระองค์เนี่ยทรงดูแลพระบรม ราชชนีอย่างสม่ำเสมอนะคะนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะคนที่สี่ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะคะเป็นคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ สวดมนต์เป็นประจำนะคะนี่คือตัวอย่างอีกคนหนึ่งก็คือในด้านการสวดมนต์นะคะแล้วก็ให้มีสตินะคะนี่คือทั้งสี่ท่านนะคะคือแบบอย่างที่ดีในการทำความดีนะคะเพราะฉะนั้นศาสนิกชนก็คืออาจจะเป็นไทยพุทธนะอันไหนที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตส่วนศาสนาอิสลามนะคะที่ไม่ได้ขัดศาสนาอย่างเช่นความกตัญญูนะคะ การทำความดีอย่างอื่นทุกอย่างที่เราได้ทำความดีนั่นก็ได้นะคะการละหมาดของเราก็ทำความดีคือศาสนาอิสลามนะคะ วันนี้ ครูยกตัวอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นของศาสนาพุทธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูการบ้านนะคะการบ้านหน้า9นะคะ เป็นกิจกรรมพัฒนาการเรียนของลูกที่ลูกได้เรียนรู้ที่ครูได้เล่าได้บอกแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกเนี่ยไปดู เนื้อหาซ้ำนะคะในหน้า7หน้า8นะคะแล้วก็ลูกมาทำแบบฝึกในหน้า9ทีนี้พอมาหน้า11นี้ก็ให้ทำด้วยนะคะเพราะว่า เป็นการสรุปสาระสำคัญนะคะไม่ยากเลยนะคะถ้าลูกตอบไม่ได้ลูกก็ดูข้างหน้านะคะทบทวนแล้วก็เอามาใส่นะคะในหน้า9นี้จะมีการโยงเส้นแล้วก็มีการตอบคำถามนะคะดูภาพด้วยนะคะให้ลูกใส่เข้าไปส่วนในหน้า11นี้ก็เติมนะคะสรุป ศาสนาแต่ละศาสนานะคะนี่คือ เรื่องที่1นะคะเรื่องที่1ก็จะมีแค่นี้นะคะพอหลังจากนั้นก็จะมีแบบทดสอบ แบบทดสอบลูกก็ดูไว้นะคะ คุณครูอาจจะให้ลูกทำวันหลัง หรือว่าใครที่พร้อมก็ ทำไปเลยก็ได้นะคะ หน้า 12 นะคะ ในหน้า 12 ลูกลองทำดู ลองดูว่าตัวเองนั้นเข้าใจขนาดไหนนะคะ ถ้าลูกทำเดี๋ยวคุณครูนะคะเอาเฉลยมาให้สัปดาห์หน้านะคะ สรุปแล้วนะคะเอางานที่เราจะต้องทำนะคะ หน้า 9 หน้า 11 12 นี้ครูบอกแล้วว่าบางคนถ้ายังไม่พร้อมไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้าพร้อมก็ทำได้นะคะ ในหน้า 12 นะคะ เป็นแบบทดสอบดูว่าเราเนี่ยเรียนไปแล้วรู้เรื่องไหมเข้าใจไหมผ่านสักกี่ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันสัปดาห์นู่น <laughs> สัปดาห์อีกสัปดาห์นึงเพราะสัปดาห์หน้าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเจอกับพี่อลิซต่อนะคะ สวัสดีค่ะ